สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆไปดูสวนแอปเปิลค่ะ หลังบ้าน คราวที่แล้ว ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ค่ะหน้าบ้าน เดี๋ยวเราไปดูสวนแอปเปิลหลังบ้านกันค่ะ ว่าเยอะขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวนแอปเปิลหลังบ้าน ดกไหมคะ ดูค่ะ ดกมากเลยค่ะ ดู นู่นนะ ต้นนี้สูงมากค่ะ จะไปดูกันต้นเตี้ยๆนี่ค่ะ ดูค่ะ ลูกเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ โหยร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ ดูค่ะ ต้นเนี้ย ลูกใหญ่มากค่ะ ดู แต่มันร่วงลูกใหญ่จริงๆค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ใหญ่กับกำปั้นหนูอีกค่ะ ดู โอ้ย แต่ร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ ดู โอ้ย มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ ลูกร่วงๆค่ะ ดู ใหญ่มาก ดู ใหญ่กว่ากำปั้นอีก ดูเพื่อน เฮ้ย เต็มพื้นเลยค่ะ ดู ไม่มีต้นไหนไม่ดกค่ะ โอ้ย เหยียบลูกแอปเปิ้ล นี่ค่ะ ดกทุกต้นค่ะ ดู กิ่งหนึ่งนะคะ ดู อันนี้ลูกเล็ก เดี๋ยวหนูลองชิมดูค่ะ ถ้าเปรี้ยวหนูจะไปทำน้ำปลาหวานกินค่ะ นี่ค่ะ ทำน้ำปลาหวานอร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ ปีนี้แอปเปิลดกมากค่ะ เดี๋ยวจะเก็บลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ ไปกินกับน้ำปลาหวานค่ะ นี่ค่ะ สวนแอปเปิลมีตรงนี้มีทั้งหมด3แถว4แถวค่ะ หรือว่าหนูจะไปเก็บแอปเปิลป่ามากินค่ะ แอปเปิลที่มันขึ้นเองค่ะ มันจะออกรสชาติเปรี้ยวค่ะ กินกับน้ำปลาหวานอร่อยค่ะ นี่ วันนี้อากาศร้อนมากค่ะ เขาต้องใช้ไม้ค้ำเลยค่ะดู เขากลัวกิ่งหักค่ะ เพราะมันดก นี่ ใช้ไม้ค้ำแบบนี้เลย เพราะไม่งั้นกิ่งเขาหักแน่นอนค่ะ ส่วนแอปเปิลหลังบ้านตรงเนี้ยจะเยอะมากค่ะ เยอะกว่าหน้าบ้าน หน้าบ้านไม่ค่อยเยอะเท่านี้ เท่าหลังบ้านค่ะ อีการ้องตกใจหมด ดูค่ะ กิ่งหนึ่ง นี่ อีกาแถวนี้เยอะเยอะค่ะ บางทีภาพก็จะสั่น <laughs> เพราะว่า เดินเหยียบ ลูกแอปเปิลนี่มันร่วงค่ะดูค่ะ ร่วงเต็มเลยอ่ะ บางทีเดินเดินอยู่มันก็ เนี่ย เหยียบอีกแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปกินน้ำปลาหวานโชว์เพื่อนๆดีกว่าค่ะ เอาลูกที่มัน เปรี้ยวๆ เดี๋ยวหนูขอชิม ลูกอันไหนดี โอ้ดูอันนี้ค่ะ ดูต้นนี้ค่ะ เอาว่า <laughs> เหยียบลูกแอปเปิ้ลอีกแล้วค่ะ <laughs> ดู ออกมานี่ก็ไม่ได้บอกแฟนนะคะ ต้นเดียว ดกมาก ดู นี่ค่ะ แต่แอปเปิลที่เขาปลูกเองอ่ะ มันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ มันจะออกรสชาติหวานๆนิดๆ นี่ค่ะ กิ่งหนึ่งค่ะ โอ้โห ดูค่ะ ผลผลิตแอปเปิลปีนี้ดีมากเลยค่ะ ปีที่แล้วก็ดีเหมือนกันค่ะ ดูค่ะ กิ่งหนึ่งค่ะ สุดยอดค่ะ เดี๋ยวเรากัดกินดีกว่า <laughs> ดูเพื่อนๆ โอ้ยนู่นยาวไปนู่นค่ะ ดู ลูกสีแดงๆก็มีต้นนู้น แต่หนูให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวให้ดูตอน ที่มันอยู่ติดถนนค่ะ เหยียบแอปเปิลแตกดังโป๊ะเลย ดูค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูสิคะเพื่อนๆ ลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ กัดกินแทนก็ทิ้งค่ะ ต้นนี้เปรี้ยวค่ะ กินเสร็จก็ รู้แล้วค่ะ ตอนนี้ ได้กินน้ำปลาหวานนะคะ เพราะหนูไปซื้อกุ้งแห้งมาค่ะ นี่ดูค่ะ ลูกเล็กๆอย่างเงี้ย เอาไปดองค่ะเพื่อนๆดู ตรงนี้ยาวมากค่ะ สวน เนี่ยค่ะ หมุนให้ดูรอบๆ แต่หนูเดินไม่สุดหรอกค่ะ หนูจะเดินกลับละ เอาให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ สวนแอปเปิ้ล อันนี้ ทางไป บ้านค่ะ ส่วนอันนี้ ดู ตรงนี้เขาปลูกเยอะมากค่ะ ไปนู่นค่ะ ไปสุดนู่น แต่หนูจะเดินกลับแล้วค่ะ แค่อยากให้เพื่อนๆดูว่าที่เคยบอกในคลิปค่ะบอกคลิปที่แล้วว่า หนูจะพาเพื่อนๆมาดู สวนแอปเปิล หลังบ้านค่ะ คราวที่แล้วก็ดูหน้าบ้านไปแล้วเนาะ คราวนี้ดูหลังบ้านค่ะ เยอะมากค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ส่วนมากที่หนูอยู่เขาจะปลูกแค่แอปเปิลค่ะ อย่างอื่นเขาไม่ค่อยปลูกกันเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ค่ะคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย